ข้อ23บอกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยของแก๊สไฮโดรเจนมีค่าเท่าไหร่ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยก็ปริมาตรทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมด ปริมาตรทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมด ปริมาตรทั้งหมดก็คือ6 หารด้วย134 6หารด้วย134ได้เท่าไหร่ล่ะ ก็ได้เท่ากับ 0.044 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกไหม ต่อวินาที ก็ได้ตอบข้อที่3อย่าลืมนะครับเอาปริมาตรทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดเพราะเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยก็เท่ากับ6หารด้วย134ก็ได้ 0.044 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที ทันนะครับนักเรียนครับ อย่าลืมนะถ้าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยต้องเอาปริมาตรทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมด ต่อไปข้อ24ปัจจัยใดที่มีผลต่ออัตราเร็วของปฏิกิริยาโอ้โหสอนแล้วสอนอีกเลยความเข้มข้นพื้นที่ผิวตัวหน่วงตัวเร่งก็นั้นก็ถูกหมดทุกข้อครับ ทันนะครับ25ครับ ข้อใดมีผล ทำให้อัตราการเกิดยาเคมีเปลี่ยนเป็นทิศทางเดียวกันทิศทางเดียวกันทิศทางเดียวกัน จะเลือกข้อไหนนักเรียนครับ เพิ่มอุณหภูมิ ลดความดัน เพิ่มอุณหภูมิปฏิกิริยาเกิดเร็วลดความดันเราก็ไม่รู้ว่าปฏิกิริยานี้เป็นแก๊สมีแก๊สไหมถ้าไม่มีแก๊สความดันก็ไม่มีผล ข้อ1ก็ตัดทิ้ง ข้อ2เพิ่มพื้นที่ผิวปฏิกิริยาเกิดเร็วแน่ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาปฏิกิริยาเกิดเร็วแน่ จบทันทีเลย ตอบข้อที่2มันก็ไปทางเดียวกัน ทันนะครับ ต่อไปครับข้อที่26ครับ ข้อที่26สารตั้งต้น A สลายตัวให้ผลิตภัณฑ์ P วัดความข้นของสาร A ที่เวลาต่างๆได้ผลดังตารางเวลาเป็นวินาที เวลาเป็นวินาทีความข้นของ A เป็นโมล per ลิตรได้ข้อมูลดังนี้ครับ นักเรียนสังเกตนะ0ถึง100 2เป็น1ลดไปครึ่งหนึ่ง100ถึง200เปลี่ยนจาก1เป็น 0.5 ก็ลดไปครึ่งหนึ่ง200ถึง300เปลี่ยนจาก 0.50 เป็น 0.25 นักเรียน แปลข้อมูลสิ แปลให้เป็น วิเคราะห์ให้ได้ แสดงว่าต้องใช้เวลา100วินาทีจึงสลายตัวไปครึ่งหนึ่ง ทำปฏิกิริยาไปครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นจาก A 3 โมลสลายไปจนเหลือ 1.5 โมลจะใช้เวลากี่วินาทีแง่แง่ มี3เหลือครึ่งหนึ่งก็ใช้100ดีครับ ก็ใช้100ดีครับ เคลียร์นะครับ ต่อไปครับ ข้อ27ครับ ผลการทดลองหาอัตราการเกิดยาเคมีระหว่างแมกนีเซียมกับ HCl มันก็ออกอยู่อย่างเนี้ย ได้ผลการทดลองดังนี้ครับ ปริมาณของไฮโดรเจนเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เวลาเป็นวินาทีได้ผลดังนี้ หาอัตราการเกิดยาเคมีระหว่างแมกนีเซียมกับ HCl ถ้า0ถึง1ถึง2 2ถึง3 3ถึง4 4ถึง5เป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาณเวลาใดเวลาหนึ่งมีได้หลายค่าแต่อัตราการเกิดยาเฉลี่ยต้องมีได้ค่าเดียวนะครับนักเรียนครับ อัตราการเกิดยาเฉลี่ยก็ต้องเอาปริมาตรทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมด อัตราต้องต่อเวลาจำหลักไว้ ถ้าไม่เอาเวลาไปหาผิดทันทีเลยปีหน้าเอ็นใหม่นะครับ อัตราการเกิดยาของแก๊สที่ช่วง4ถึง5จะมีค่าเท่าไหร่4ถึง5ถามขณะใดขณะหนึ่ง4ถึง5ก็ดูข้อมูลสิครับ4เท่าไหร่ครับ4ถึง5 4ถึง5ก็5ลบ4ก็เท่ากับ1 110ลบ20 110ลบ90ก็ได้20ก็เศษ1ส่วน20สบายคิดในใจได้แล้วเห็นไหมครับคิดในใจได้แล้วใช่ไหม ตอบข้ออะไรล่ะก็ตอบข้อ1สิครับ ทันนะฮะ ต่อไปครับ28จากโจทย์ข้อ27เนี่ยถ้าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยของแก๊สไฮโดรเจนมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน64คูณด้วย 22.4 คูณด้วย10กำลัง3โมลต่อลิตรเนี่ยอัตราเฉลี่ยการใช้ HCl เป็นกี่โมลต่อลิตร เขียนสมการสิ เห็นไหมเขียนสมการ สมการเขียนได้ไหมล่ะ เขียนมาแล้วไม่รู้กี่สิบครั้ง เพราะนั้นตอบข้อที่3นะสมการนั่นคือแมกนีเซียมไปบวกกับ HCl ได้แมกนีเซียมคลอไรด์ไป ได้แมกนีเซียมคลอไรด์บวกแก๊สอัตราส่วนเท่าไหร่อะ2นะครับไฮโดรเจนเกิดขึ้น1กรดต้องหายไป2นะครับ แสดงว่ากรดไฮโดรคลอริกต้องใช้เป็น2เท่าของแก๊สไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นแก๊สไฮโดรเจนมันใช้เท่าไหร่นะมันใช้เศษ1ส่วนเท่านี้ แก๊สเจนนี้เพราะฉะนั้นกรดไฮโดรคลอริกใช้เป็น2เท่าเอา2คูณ เพราะฉะนั้น2คูณข้างบน2หาร64ก็ได้32ไง เห็นไหมเป็น2เท่า ต่อไปครับ29ในการทดลองวัดปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนจากปฏิกิริยาระหว่างอลูมิเนียมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์โดยจับเวลาที่เก็บแก๊สได้ทุก1ลูกบาศก์เซนติเมตรนำข้อมูลมาเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรไฮโดรเจนกับเวลา แล้วหาความชันของกราฟณเวลา50 100 150 200และ300วินาทีผลการทดลองถูกต้องความชันของกราฟณเวลาใดมีค่าสูงสุด เอาอีกแล้ว ก็เวลาต้นๆสิครับ เวลาต้นๆความเข้มข้นของสารตั้งต้นมีมากอัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วความชันก็มาก50 100 150 200 300นักเรียนจะเลือกอันไหนล่ะแน่นอนครับก็ต้องเลือก50สิครับ ต้องเลือก50แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมก็ต้องเลือก50 โอเค อย่าลืมนะ ทำนะ ใช้เวลาน้อยอัตราการเกิดยาเร็วใช้เวลามากอัตราการเกิดยาช้า ต่อไปครับ30จากการศึกษาปฏิกิริยานี้นะครับ ได้ผลทางการทดลองดังตารางเห็นไหมแมกนีเซียม8เซน HCl 0.2 โมล per ลิตร ได้ผลการทดลองดังนี้ ได้ผลการทดลองดังนี้มาอีกแล้ว เขาถามอะไรครับ อัตราการเกิดเฉลี่ยของก๊าซไฮโดรเจนเป็นต่อวินาทีเท่ากับเท่าไหร่นี่ครับ ก็เอาปริมาตรทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมด ปริมาตรทั้งหมด7เวลาทั้งหมด 1,265 7 ส่วน 1,265 7 หารด้วย 1,265 ก็ได้ข้อไหนล่ะก็ข้อที่4สิครับ ไปหาลองไปหาดู ลองไปหาดู อ้าวคิดให้ดูก็ได้ เห็นไหม อัตราเฉลี่ยของการเกิดไฮโดรเจนต้องปริมาตรทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดเฉลี่ยมีค่าเดียวเฉลี่ยมีได้ค่าเดียวแต่ขณะใดขณะหนึ่งมีได้หลายค่าท่านเรียนต้องจำตรงนี้ไว้เลยนะ อะไรก็ตามเฉลี่ยต้องมีค่าเดียวอัตราการเกิดยาขณะใดขณะหนึ่งต้องมีหลายค่า ต่อไปครับ จากข้อมูล ข้อ30เขียนกราฟได้ดังนี้เขียนกราฟได้ดังนี้กราฟนี้แปลว่าอะไรกราฟนี้ต้องเป็นกราฟ exponential นะสอนแล้วนะ ระวังให้ดีนะ สรุปได้ดังนี้1อัตราการเกิดยาเมื่อเริ่มต้นจะเร็วและช้าลงไปเรื่อยเมื่อเวลาผ่านไปถูกต้อง 100% 2อัตราการเกิดยาลดลงไม่คงที่อัตราการลดลงไม่คงที่ทำให้ได้กราฟ exponential ถูกเลยนะครับ2ข้อถูกเลยครับ3ปริมาตรของก๊าซไฮโดรเจนจะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาเพิ่มขึ้นแต่อัตราการเกิดไฮโดรเจนลดลงโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สรุปให้อย่างดีเลยนะครับนักเรียนครับถูกทุกข้อครับ นี่คือสรุปจากผลการทดลอง ต่อไปครับ32ปฏิกิริยาเคมีในข้อใดที่พื้นที่ผิวมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาพื้นที่ผิวมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาต้องเป็นปฏิกิริยาวิวิธภัณฑ์ ของแข็งกับของเหลวครับ ผิดเลยครับข้อ1ไม่ใช่ของแข็งกับของเหลวครับข้อ2เห็นไหม แคลเซียมคาร์บอเนตบวกกรดซัลฟูริกและแคลเซียมซัลเฟตบวกน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โทษของแข็งบวกของเหลว AQ ก็คือสารละลาย น่าพิจารณาต่อไปครับ สมการนี้เห็นไหมไม่มีของแข็งเลยสารตั้งต้น ผิดแน่ ของเหลวหมด ผิดแน่ เพราะนั้นจึงตอบข้อที่2ครับ เห็นไหมสถานะต่างกันเป็นของแข็งกับ AQ ทันนะครับนักเรียนครับต่อไป33ครับข้อใดเป็นปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาปฏิกิริยานี่คือปฏิกิริยาเคมีนะ ความเข้มข้นของสารเริ่มต้นพื้นที่ผิวอุณหภูมิตัวเลขและธรรมชาติของสารชัดเจนเลย ความข้นของสารอุณหภูมิพันธะเคมีโหไม่ได้เกี่ยวเลย นะ ต่อไปตัวเร่งเกี่ยวอุณหภูมิเกี่ยวพื้นที่ผิวเกี่ยวจุดเดือดจุดหลอมเหลวและชนิดของสารชนิดของปฏิกิริยาไม่ได้เกี่ยวเลย ธรรมชาติของสารตั้งต้นชนิดของปฏิกิริยาพันธะเคมีไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นเราได้อาจารย์ได้สรุปให้เรียบร้อยแล้ว เธอก็ต้องจับหลักให้ได้แล้วก็ต้องตอบข้อที่1ครับ ต่อไปครับ ข้อที่3 4กำหนดข้อมูลให้ดังนี้ นี่แลบสุดท้าย ต้องดูนะปฏิกิริยาระหว่างโซเดียมไทโอซัลเฟตกับกรดซัลฟูริกเวลาที่ใช้มองไม่เห็นแถบกาวโอ้โหแลบนี้ออกข้อสอบทุกครั้ง มันจะเป็นแถบกาวเธอกากบาทเสร็จแล้ว โซเดียมไทโอซัลเฟตไปทำยากรดซัลฟูริกมันจะได้กำมะถันนมครับ Milk of colloidal sulfur จับเวลาตั้งแต่ เริ่มต้นจนมองไม่เห็น